เรื่องเมื่อเด็กชายอยากครองอำนาจ
นับตั้งแต่เหตุการณ์ปะทะกับดุกแอลแบร์ตในสนามฝึกเวทมนต์ สถานะของอาเธอร์ในฐานะที่ปรึกษาก็แข็งแกร่ง จนไม่มีใครกล้าท้าทายอย่างเปิดเผยอีกต่อไป ห้องทำงานของอาเธอร์ถูกย้ายให้มาอยู่ใกล้กับห้องทำงานของเจ้าหญิงมากขึ้น และเขากลายเป็นบุคคลที่เจ้าหญิงเรียกหาบ่อยที่สุดสำหรับการปรึกษาด้านกลยุทธ์และการเมือง ลีโอโนลาไม่ได้มองอาเธอร์ในฐานะผู้พิทักษ์ แต่เป็นหุ้นส่วนทางปัญญาที่เข้าใจความซับซ้อนของการปกครองมากกว่าใครๆในวัง วันหนึ่ง ลีโอโนราขอให้อาเธอร์ช่วยเธอวิเคราะห์ข้อเสนอด้านการปฏิรูปภาษีที่ส่งมาจากสภาขุนนาง ซึ่งเป็นเรื่องที่ซับซ้อนและน่าเบื่อหน่ายสำหรับคนส่วนใหญ่ พวกเขาทำให้มันยุ่งยากเกินไป ลีโอโนราถอนหายใจ ขณะเท้าคางมองเอกสารหนาปึก พวกเขาต้องการให้ฉันเบื่อหน่าย จนยอมเซ็นทุกอย่างที่พวกเขาต้องการพะยะค่ะ อาเธอร์ตอบ โดยวางแผนผังภาษีที่เขาวิเคราะห์ไว้ด้านหน้าเธอ แต่ถ้าคุณมองข้ามศัพท์ทางกฎหมายที่ซับซ้อนออกไป สิ่งที่คุณเห็นคือความพยายามที่จะถ่ายโอนภาระทางภาษี จากขุนนางไปยังพ่อค้าและชาวไร่ขนาดเล็ก ซึ่งจะทำให้เกิดความวุ่นวายทางเศรษฐกิจในระยะยาว เขาใช้ปากกาขนนกชี้ไปที่จุดหนึ่งบนแผนผังที่เขาทำขึ้น นี่คือจุดที่ขุนนางส่วนใหญ่จะได้รับผลประโยชน์สูงสุด มันไม่ใช่การปฏิรูป แต่เป็นปล้นอย่างถูกกฎหมาย ลีโอโนราจ้องมองแผนผังนั้นอย่างละเอียด รอยยิ้มแห่งความเข้าใจฉายชัดบนใบหน้าของเธอ คุณอธิบายเรื่องที่น่าเบื่อหน่ายที่สุด ให้กลายเป็นเรื่องที่เข้าใจง่าย และน่าตื่นเต้นได้อย่างไรกันนะอาเธอร์ เธอถามด้วยความสนใจอย่างแท้จริง เพราะผมเคยอยู่จุดที่ทุกการตัดสินใจด้านภาษี หมายถึงความแตกต่างระหว่างการมีอาหารกินกับการอดตายพะยะค่ะ เมื่อคุณมองเห็นความแตกต่างนั้นชัดเจน เรื่องที่ซับซ้อนที่สุดก็กลายเป็นเรื่องง่ายที่สุด ฉันไม่ได้แค่ให้คำปรึกษาแก่เธอ แต่ฉันกำลังสอนให้เธอเห็นโลกในแบบที่คนธรรมดาต้องเผชิญ มันเป็นการเติมเต็มช่องว่างทางประสบการณ์ที่ราชวงศ์ไม่เคยมี ฉันกำลังทำให้เธอต้องพึ่งพาการวิเคราะห์ที่เฉียบคม และมุมมองที่แตกต่างของฉัน ความสัมพันธ์ของเราไม่ใช่ความโรแมนติกแบบทั่วไป แต่มันคือการผูกพันทางปัญญาที่แน่นแฟ้นที่สุด ฉันรู้ว่านี่คือฐานรากที่แข็งแกร่งกว่าความรักชั่วคราวใด ๆ เพราะมันผูกติดอยู่กับความต้องการที่ยิ่งใหญ่ที่สุด การเป็นผู้ปกครองที่มีความสามารถ ฉันต้องทำให้เธอเชื่อว่า หากไม่มีฉันอยู่ข้างๆ การปกครองของเธอจะเต็มไปด้วยความผิดพลาดที่นำไปสู่ความหายนะ ในขณะที่อาเธอร์กำลังขยายอิทธิพลในวัง อาร์ชเมจเรียวกำลังจับตาดูความเคลื่อนไหวทั้งหมดของเขาด้วยความระมัดระวัง เรียวไม่ได้มองอาเธอร์ในฐานะผู้ใต้บังคับบัญชาอีกต่อไป แต่เป็นตัวแปรที่มีศักยภาพในการทำลายสมดุลทางการเมืองทั้งหมดที่จักรพรรดิพยายามรักษาไว้ เรียวเรียกมาคัสวอร์เรนผู้ช่วยของเขาเข้ามาในห้องทำงาน เจ้าได้ตรวจสอบภูมิหลังของอาเธอร์อย่างละเอียดอีกครั้งแล้วหรือไม่ มาคัส เรียวถาม ทุกซอกทุกมุมแล้วครับท่าน ไม่มีอะไรเลย นอกจากเด็กกำพร้าในสลัมที่ปรากฏตัวพร้อมกับเวทมนต์อัจฉริยะ ไม่มีญาติ ไม่มีผู้ติดต่อทางการเมือง ไม่มีการฝึกฝนอย่างเป็นระบบ มาคัสรายงานอย่างหมดหวัง นั่นแหละคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด เรียวพึมพำ เด็กชายที่ไร้ที่มา ไร้แรงจูงใจทางการเมืองแต่กลับทะเยอทะยานจะควบคุมสถานการณ์ทั้งหมด ท่านกังวลว่าเขาจะทรยศต่อจักรพรรดิหรือครับ มาคัสถาม เรียวส่ายหน้า เขาจะไม่ทรยศต่อจักรพรรดิหรอกมาคัส เขากำลังสร้างจักรพรรดิคนใหม่ การที่เขาเข้าไปใกล้ชิดกับเจ้าหญิง และโน้มน้าวให้เธอไว้วางใจในการวิเคราะห์ของเขา คือการสร้างรากฐานของอำนาจที่มั่นคงกว่าตำแหน่งใด ๆ ข้าต้องหาทางทดสอบความภักดีของเขาอีกครั้ง เรียวตัดสินใจ ข้าจะจัดการให้เขาต้องเผชิญหน้ากับความเสี่ยงส่วนตัวที่สำคัญที่สุด เพื่อดูว่าเขาจะเลือกอำนาจหรือความภักดีต่อเจ้าหญิง ฉันรู้ว่าการไต่เต้าอย่างรวดเร็วของฉันต้องถูกจับตามองโดยเรียวอยู่แล้ว อาร์ชเมจเป็นคนที่ชาญฉลาด เขาจะไม่ปล่อยให้ฉันเป็นอิสระเกินไป เย็นวันนั้นฉันได้รับคำสั่งพิเศษจากเรียว ให้ฉันเดินทางไปตรวจสอบเหตุการณ์ความผิดปกติของพลังเวทมนต์ที่เกิดขึ้นในสลัมของวาลเดเรียน กลับบ้าน ฉันรู้สึกถึงความเย็นยะเยือกที่แล่นไปตามสันหลัง นี่ไม่ใช่คำสั่งแบบสุ่ม แต่เป็นการต้อนรับที่ถูกวางแผนไว้ ฉันรู้ว่าเรียวต้องการให้ฉันกลับไปในโลกที่ฉันจากมา เพื่อดูว่าฉันจะรู้สึกผูกพันกับมันมากน้อยแค่ไหน และดูว่าฉันจะนำความรู้ใหม่ที่ได้จากวังไปใช้เพื่อประโยชน์ของสลัมหรือจักรวรรดินี่ไม่ใช่แค่การทดสอบความภักดี แต่การทดสอบศีลธรรมของฉัน ฉันเดินเข้าไปในห้องของลีโอโนราเพื่อแจ้งข่าวการเดินทางของฉัน คุณต้องไปที่วาลเดเรียนหรือคะ ลีโอโนราถามด้วยความไม่สบายใจอย่างเห็นได้ชัด พะยะค่ะ ฉันตอบ เป็นคำสั่งของท่านเรียว ผมจะกลับมาให้เร็วที่สุด คุณต้องกลับไปในที่ที่คุณจากมา สลัม เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความสงสาร คุณไม่ต้องไปก็ได้นะคะ ฉันสามารถพูดกับท่านเรียวให้ได้ ฉันมองไปที่เธอ ดวงตาของฉันแสดงถึงความมุ่งมั่นที่แข็งแกร่งที่สุด ไม่ได้พะยะค่ะ ฉันตอบอย่างอ่อนโยนแต่หนักแน่น ผมต้องไป ถ้าผมแสดงความอ่อนแอหรือปฏิเสธคำสั่งของริวในตอนนี้ อำนาจและความไว้วางใจที่คุณมอบให้จะถูกสั่นคลอนทันที ฉันยิ้มให้เธออย่างจริงใจ ผมจะพิสูจน์ให้ท่านริวเห็นว่า ผมจะทำทุกอย่างเพื่อรักษาอำนาจและเสถียรภาพที่ผมได้รับจากคุณ ลีโอโนราพยักหน้าช้าๆ ถ้าอย่างนั้นคุณต้องกลับมาอย่างปลอดภัยนะคะ ฉันต้องการคำแนะนำของคุณ นั่นคือสิ่งที่ฉันต้องการได้ยิน เธอต้องการฉันแล้ว อาเธอร์ สวมชุดคลุมธรรมดาของสถาบัน แต่ด้วยใบหน้าที่อิ่มขึ้นเล็กน้อย และท่าทางที่สง่างาม เขาก้าวลงจากรถม้าในย่านแกรนวาลที่สกปรกและมีกลิ่นเหม็นอับเหมือนเดิม เขารู้สึกถึงความแตกต่างทางกายภาพและจิตใจอย่างรุนแรง ระหว่างกลิ่นเหม็นเน่ากับกลิ่นหอมของดอกไม้ในวัง การกลับมาของอาเธอร์ ในฐานะตัวแทนของราชสำนัก ถูกจับตามองโดยทุกคนที่เคยรู้จักเขา เหตุการณ์ความผิดปกติของเวทมนต์ที่ริวส่งเขามาตรวจสอบ คือการหายตัวไปของเด็กหลายคนในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมา อาเธอร์เดินเข้าไปในซอกตึกเก่าที่เขาเคยซ่อนตัวฝึกฝนเวทมนต์ ทันใดนั้นเสียงที่คุ้นเคยก็ดังขึ้น อาเธอร์ ใช่แกจริง ๆ ด้วย มาดามเอสเธอร์ แม่มดชราที่เคยช่วยเขา เดินโซเซออกมาจากซอกหลืบ ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความกังวล แกกลายเป็นคนใหญ่คนโตแล้วนี่พ่อหนุ่ม เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงประชด แกมาทำอะไรที่นี่ มาแสดงอำนาจของแกเหนือพวกเราที่เคยอดอยากเหมือนแกหรือ ผมมาทำงานครับ อาเธอร์ตอบอย่างสุภาพ มีเด็กหายไปหลายคนมาดามเอสเธอร์ คุณรู้เรื่องอะไรบ้างไหม มาดามเอสเธอร์เงียบไปครู่หนึ่ง เธอมองอาเธอร์ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดระแวงและเรียกร้อง แกจะตามหาเด็กๆ หรือ หรือแกจะมาตามหาพลังงานเวทมนต์ที่พวกเขาทิ้งไว้เบื้องหลัง เธอถามอย่างตรงไปตรงมา นี่คือโลกที่แกจากมาอาเธอร์ อย่าลืมว่าแกเป็นใคร อาเธอร์รู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ถูกทิ่มแทงด้วยความจริง เขาหันไปมองซากปรักหักพังของร้านขนมปัง ที่เขาเคยยืนมองด้วยความหิวโหย เขาสูดหายใจเข้าลึกๆ การทดสอบเริ่มต้นแล้ว อาเธอร์รู้ว่านี่คือทางแยก เขาจะเลือกที่จะทิ้งโลกเก่าไว้เบื้องหลัง และรายงานสิ่งที่ริวต้องการจะฟัง หรือเขาจะใช้ทักษะใหม่ของเขาเพื่อปกป้องโลกที่เคยเป็นบ้านของเขา เพื่อพิสูจน์ให้ริวเห็นว่าความภักดีของเขาไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะซื้อใน
เขียนโดยคุณ พี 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 หนึ่งศูนย์หนึ่ง ให้เสียงด้วย เอ ไอ ถ้าคุณอยากอ่านก่อน สามารถอ่านได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้